โปเกมอน น้องแอชตอนที่ 371-380 การแปลอาจผิดพลาดก็ขอโทษด้วยนะครับ สามารถ donate ได้ที่ธนาคารกสิกรไทย 0403906506 สำหรับคลิปนี้ผมขอ 10 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปและเพื่อเช็คว่าควรทำเรื่องนี้ตอนต่อไปต่อดีไหมด้วยนะครับนั้นเรามาเริ่มกันเลยขอขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์แล้วกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะครับตอนที่ 371 หัวใจสั่นคลอนชัยชนะครั้งสุดท้ายอยู่ในมือของปาร์ตี้ที่มีความสามารถในการโจมตีที่แข็งแกร่งที่สุดดังนั้นนอกเหนือจากการรู้วิธีป้องกันแล้วความสามารถในการโจมตีก็เป็นสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้เช่นกันแม้ว่าความสามารถในการป้องกันของสควอเทิลจะสมบูรณ์แบบในบรรดาโปเกมอนทั้งหมดแต่เขาก็ขาดความสามารถในการโจมตีบุนบาซอและปิกาจูสามารถร่วมมือกับสควอเทิลได้เป็นอย่างดีเพราะพวกเขาถือว่ากันและกันเป็นเพื่อนกันตั้งแต่แรกเริ่มแต่คาริซาดและโปเกมอนโปร่งใสไม่สามารถทำได้ปิกาจูมีบุคลิกที่ดีดังนั้นเขาจึงสามารถติดต่อพวกเขาได้ตลอดเวลาแต่แอชตอนนี้คุณดูโปเกมอนโปร่งใสแล้วและคุณไม่อยากฝึกกับเราเลยแล้วเราควรทำยังไงดี ทุกวันนี้พวกเขากำลังฝึกฝนอยู่ในบ้านโปเกมอนแต่เนื่องจากปิกาจูเล่นกับสควีเทิลพวกเขาจึงเพิกเฉยต่อโปเกมอนโปร่งใส ไม่ต้องพูดถึงการฝึกแม้แต่โปเกมอนที่เข้าไปในโปเกมอนโปร่งใสสองด้านก็จะถอยกลับเข้าไปในโปเกบอลทันทีและไม่ออกมาอีกเลย แล้วเราควรทำยังไงดีถ้าเราต้องการฝึกสควอเทิลตอนนี้เขาจะต้องแยกจากปิกาจูอย่างแน่นอนจากนั้นเราจะไม่มีอะไรทำเครื่องหมายตัวหนอน แอชก็เริ่มรู้สึกท้อแท้เล็กน้อยเช่นกันเขาเลิกฝึกมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปบางทีการตัดสินใจของเขาในตอนแรกอาจผิดพลาดก็ได้ตอนเที่ยงแอชไปที่ลำธารใกล้ๆเพียงลำพังมีลำห้วยหลายสายในป่านี้ซึ่งทั้งหมดมีความสวยงามในสายลมของโทคอสกี้ แอชยังคงเตะก้อนกรวดข้างลำธารเขากำลังคิดว่าการตัดสินใจนี้ถูกต้องหรือไม่และรู้สึกท้อใจเป็นครั้งแรกหลังจากนั้นครู่หนึ่งจู่ๆแอชก็สังเกตเห็นว่ามีคนอยู่ใกล้ๆเงยหน้าขึ้นเพียงเพื่อจะพบว่านั่นคือดอนและเสี่ยวกังที่อยู่เคียงข้างเขาตลอดเวลา ทำไมคุณสองคนถึงมาอยู่ที่นี่ฉันคิดว่าคุณจะต้องกลับไปฝึกปิกาจูต่ออย่างแน่นอนการฝึกของฟร็อกซีดและสควอเทิลได้ผลหรือไม่ บุนบาซอที่ฝึกโดยดอนเช่นเดียวกับเซี่ยวกังและสควอเทิลที่ได้รับการฝึกฝนต่างก็เริ่มมีเอฟเฟกต์ของตัวเอง อย่างไรก็ตามปิกาจูและโปเกมอนโปร่งใสยังคงไม่เต็มใจที่จะเข้าใจโดยปริยายดังนั้นแอชจึงมีความหงุดหงิดและวิตกกังวลเล็กน้อยมันไม่ใช่ความรู้สึกที่ดีแอชคิดมาตลอดว่าตัวเองเป็นโปเกมอนมาสเตอร์ที่มีศักยภาพแต่ตอนนี้เขารู้สึกท้อแท้คุณยอมแพ้เร็วขนาดนั้นเลยเหรอให้ฉันบอกคุณว่าเส้นทางสู่โปเกมอนนั้นไม่ง่ายนักหากคุณต้องการเป็นโปเกมอนมาสเตอร์คุณต้องมีอิทธิพลต่อการประชุมระดับซิลเวอร์ทันที พันธมิตรเมืองหลวงอยู่ไม่ไกลจากพวกเขาแต่เพื่อให้การประชุมซิลเวอร์ดำเนินไปอย่างราบรื่นยิ่งขึ้นพวกเขาควรอยู่ในบ้านโปเกมอนที่อยู่ใกล้เคียงการอยู่ที่บ้านโปเกมอนเพื่อฝึกฝนอีก2วันก่อนที่จะไปการประชุมระดับซิลเวอร์เป็นความคิดที่ปลอดภัยที่สุดดังนั้นพวกเขาจึงฝึกฝนโดยไม่ได้นอนหรือกินเป็นเวลา2วันมานี้ พิคาชูไม่เต็มใจที่จะร่วมมือกับโปเกมอนโปร่งใสเลยและเวลาส่วนใหญ่สำหรับโปเกมอนโปร่งใสนูโอแวงเจ้าก็คือการอยู่ในโปเกบอล ฉันคิดว่าวิธีฝึกของฉันตอนนี้ผิดบางทีฉันควรฟังคำแนะนำของศาสตราจารย์โอ๊คตั้งแต่แรกอย่าให้พวกโปร่งใสออกไปจากที่นี่ แอชเงยหน้าขึ้นและนึกถึงคำแนะนำก่อนหน้านี้ของศาสตราจารย์โอ๊คเขารู้สึกเหมือนโดนยิงด้วยเท้าตัวเองหงุดหงิดมากทุกคนจะมีความคับข้องใจเสี่ยวกังและดอนก็ประสบเช่นกันและแอชก็สมควรที่จะเข้าใจในตอนนี้ ตอนที่ 372 ความผิดหวัง หากยังเป็นเช่นนี้ต่อไปแอชจะคิดว่าเขาอยู่ที่จุดต่ำสุดของการประชุมซิลเวอร์ ไม่ต้องพูดถึงว่าเจ้าชาริศาสในมือของเขาไม่เชื่อฟัง แชริซาร์ดไม่เชื่อฟังเอสซีเทอร์ไม่จำเป็นต้องเล่นในครั้งนี้เอสเซปเชลได้รับบาดเจ็บสาหัสอีกครั้งและจากนั้นก็เหลือเพียงสควอเทิลเท่านั้น ปิกาจูและสควอเทิลทำงานร่วมกันได้อย่างสมบูรณ์แบบ แต่คราวนี้แอชได้มอบสควอเทิล to ดอนเพื่อฝึกฝน จากจุดเริ่มต้นเขาใช้เส้นทางที่เสี่ยงมาก แต่ความเข้าใจโดยปริยายระหว่างโปเกมอนโปร่งใสและปิกาจูยังไม่ได้รับการฝึกฝนอย่างดี ด้วยวิธีนี้แอชรู้สึกหงุดหงิดมาก การตัดสินใจในตอนแรกผิดพลาด และแอชก็ค่อยๆสับสน ใครบ้างจะไม่สับสนในตัวเองตั้งแต่แรก แต่คุณเคยคิดไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณสับสนง่ายขนาดนี้ ดอนนั่งอยู่บนก้อนหินข้างๆแอช และทั้งสองคนกำลังคุยกันในขณะที่มองดูลำธารที่ใสสะอาดนี้ แม้ว่าคนที่แอชพบในตอนแรกคือเสี่ยวกัง แต่คนที่เธออยู่ด้วยแล้วมีความสุขที่สุดคือดอน เพราะดอนอยู่เคียงข้างเธอเสมอ มีโอกาสมากที่เสี่ยวกังจะกลับบ้านเพื่อจัดการกับบางสิ่งในระหว่างการเดินทาง แต่ดอนเป็นบุคคลสำคัญในทุกการเดินทาง แต่บุญบาซอเชื่อฟังมากตอนนี้คุณควรจะผ่อนคลายได้แล้ว ฉันรู้สึกว่าเส้นทางของฉันผิดไปแล้ว แอชนึกถึงเสี่ยวกังและสควีเทิลในตอนนี้ พวกเขามีความสัมพันธ์ที่ดีแน่นอนว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะเข้าใจอารมณ์ของแอช ครั้งแรกที่แอชตกไปอยู่ในมือของแชริซาร์ดแม้ว่าชายคนนี้จะมีอำนาจมาก แต่เขาก็ยังออกมาช่วยในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สุด แต่เขาก็ดื้อดึงอย่างยิ่ง ฉันมั่นใจจริงๆ ถ้าไม่ใช่เพราะสองคนนี้ ฉันก็ไม่คิดว่าฉันต้องวิตกกังวลขนาดนั้น เพราะยังไงซะโปเกมอนในมือของฉันก็ทรงพลังมาก เมื่อมีเอเซปเชลและเอสซีเทอร์และอิเล็กเทบัสอยู่ในมือแอชก็ไม่ต้องกลัวโปเกมอนมาสเตอร์คนใดเลย เขาอาจจะสามารถก้าวขึ้นมาเป็นจ่าฝูงในการประชุมซิลเวอร์คอนเฟอเรนซ์ได้ แต่ในมือของทุกคนใน Capital City Alliance แน่นอนแอชไม่มีชิปต่อรองที่ดีเช่นนี้ ปัญหาคือเมื่ออยู่ในมือของโปเกมอนมาสเตอร์ทุกคนใน Capital Alliance โปเกมอนของพวกเขาเชื่อฟังอย่างยิ่ง แต่โปเกมอนที่อยู่ในมือของแอชกลับไม่เป็นเช่นนั้น บางครั้งเอสซีเทอร์จะไม่ฟังคำพูดของแอชเช่นเดียวกับแชริซาร์ดที่บินไปรอบๆพิคาชูยังไม่เต็มใจที่จะร่วมมือกับโปเกมอนโปร่งใสจางเชงประสบปัญหากับเรื่องนี้ ดังนั้นตอนนี้เขาจึงมีความคิดที่จะยอมแพ้ เสี่ยวกังรู้ว่าเพื่อนกำลังคิดอะไร แต่แอชไม่ควรยอมแพ้ในสถานการณ์เช่นนี้ ถ้าพวกเขายอมแพ้พวกเขาจะทำอะไรใน Capital Alliance แอชถ้าอย่างนั้นเราควรหันหลังกลับไป ตราบใดที่เรายังกลับไปที่ป่าแห่งความงุนงง มันจะไม่เป็นไรหากพบศาสตราจารย์โอ๊กและอยู่ที่นั่น เสี่ยวกังก้าวร้าวอย่างเห็นได้ชัด เขารู้ว่าแอชจะไม่ยอมแพ้อย่างแน่นอน เกม Capital Alliance ในการประชุมซิลเวอร์ครั้งนี้มีความสำคัญมากสำหรับพวกเขา ฉันจะไม่ล้มเลิกการประชุมซิลเวอร์คอนเฟอเรนซ์ของ Capital Alliance เธอควรรู้ว่าถ้าฉันยอมแพ้เราก็ไม่รู้จะไปทางไหน แอชกล่าวว่าเขารู้สึกผิดหวังแต่เขาไม่เคยคิดที่จะยอมแพ้เซี่ยวกังคำพูดทั้งหมดนี้เป็นเพียงเพื่อกระตุ้นให้เขาทำงานหนัก รุ่งอรุณหัวเราะและมองไปที่แอชด้วยความโล่งใจ ตอนที่ 373 อันตรายที่อาจเกิดขึ้น Capital Alliance เข้าใกล้พวกเขามากขึ้นเรื่อยๆ และแอชดูเหมือนจะไม่อยู่ที่นั่นในเวลานี้ และมองไปที่แผนที่ใกล้เคียง นอกจากลำธารนี้แล้วยังมีสนามฝึกด้วย และสนามฝึกโปเกมอนนี้ก็อยู่ไม่ไกลจากที่นี่ ไม่งั้นก็ไปดูที่สนามฝึกอาชีพกันเถอะ น่าจะมีโปเกมอนมาสเตอร์จำนวนมากมารวมตัวกันที่นั่น รุ่งอรุณทำข้อเสนอและแอชพยักหน้ามีสนามฝึกพิเศษสำหรับโปเกมอนอยู่ใกล้ๆ เพราะที่นี่เป็นที่พัก Capital Alliance อยู่ใกล้ๆ และผู้แข่งขันโปเกมอน Normal of the Silver Conference จะมาที่นี่เพื่อพักผ่อน แต่ถ้าพวกเขาเข้ามาใกล้สนามฝึกพวกเขาจะรั่วไหลตำแหน่งของโปเกมอนโปร่งใส อย่างไรก็ตามฉันกังวลว่าหากโปเกมอนโปร่งใสรั่วไหลออกมา มีโอกาสสูงที่พวกมันจะถูกตามล่า ฉันควรทำอย่างไรดี แอชยังคงกังวลเล็กน้อยแต่เสี่ยวกังไม่จำเป็นต้องคิดว่ามีอะไรต้องกังวลตราบใดที่เขาสามารถไปที่สนามฝึกพิเศษแห่งนี้ได้ เราไม่สามารถปกป้องโปเกมอนโปร่งใสได้ตลอดเวลาเขาต้องอยู่คนเดียวถ้าเป็นเช่นนั้นคุณจะปล่อยให้มันเข้าร่วมการแข่งขันได้อย่างไร บางทีการเปิดเผยตำแหน่งพิกัดของเขาก็เป็นวิธีที่เขาฝึกฝนเช่นกันแอชคิดว่าต่อไปจะต้องคลายความกังวลใจ รุ่งอรุณและเสี่ยวกังก็มองแอชอย่างลึกซึ้งเช่นกันดูเหมือนว่าพวกเขาจะตัดสินใจแล้วที่จะทำให้ความโปร่งใสเป็นดาวเมนาที่เจิดจรัสที่สุดในเวที เอาล่ะเราต้องฝึกให้โปร่งใสเป็นโปเกมอนที่ทรงพลังแอชได้ตัดสินใจแล้วเดิมทีฉันมาที่ลำธารนี้เพราะแอชเริ่มหวั่นไหวแต่ตอนนี้เขาไม่มีอารมณ์หวั่นไหวอีกแล้ว หลังจากออกจากบ้านโปเกมอนเป็นเวลานานเมื่อแอชกลับมาเอเซปเชลและปิกาจูก็รีบเข้ามา ฉันสบายดีฉันแค่ออกไปเดินเล่นพวกนายเป็นยังไงบ้างโปเกมอนตัวใสไม่ได้กินหรือดื่มอะไรมาเมื่อเร็วๆนี้เกิดอะไรขึ้นกับเขาจริงๆแล้วแอชค่อนข้างกังวลเพราะเขากังวลเกี่ยวกับโปเกมอนโปร่งใสและกลัวไซเทอร์ดังนั้นเขาจึงเปิดใช้เอสซีเทอร์บวกและวางไว้ในโปเกบอลโดยตรงอย่างไรก็ตามโปเกมอนโปร่งใสยังคงหวาดกลัวและดูเหมือนว่าเขาจะไม่รู้สึกหวาดกลัวเพราะเอสซีเทอร์มากนักศูนย์ขอดอกไม้ แอชจำสิ่งที่ศาสตราจารย์โอ๊คพูดได้โปเกมอนที่โปร่งใสดูเหมือนจะสามารถรับรู้ถึงอันตรายบางอย่างได้เป็นเพราะมีคนติดตามพวกมันหรือเปล่า รุ่งเช้าจู่ๆฉันก็นึกเรื่องหนึ่งขึ้นมาได้ศาสตราจารย์โอ๊คเคยบอกไว้ไม่ใช่หรือว่าโปเกมอนโปร่งใสมีความสามารถในการทำนายอันตราย แอชรู้สึกหวาดกลัวเมื่อนึกถึงเรื่องนี้เขาและปิกาจูพาโปเกมอนโปร่งใสไปที่ป่าแห่งความหลงผิดในเวลานั้นโปเกมอนที่โปร่งใสก็มีปฏิกิริยาเช่นเดียวกันปรากฏว่าทั้ง3คนของร็อกเก็ตอยู่ใกล้ๆดังนั้นพวกเขาจึงหลบหนีอย่างรวดเร็วต้องขอบคุณโปเกมอนโปร่งใสที่ให้ภาพตัวอย่างแก่พวกเขาดังนั้นแอชจึงสงสัยนี่เป็นเพราะสิ่งนั้นหรือเปล่า ใช่ถ้าศาสตราจารย์โอ๊คพูดถูกโปเกมอนโปร่งใสต้องบอกเราว่ามีอันตรายอยู่แถวๆนี้ดอนมองไปรอบๆทันทีและปิกาจูกับสควอเทิลก็สัมผัสได้ว่ามีอันตรายอยู่ใกล้ๆหรือไม่สเซฟไทยยังมองไปรอบๆอย่างระแวดระวังแต่พวกเขาพบว่ารอบๆนั้นเงียบสงบมากตอนที่374กฎการแข่งขันมันเป็นความเงียบที่น่าขนลุกมากไม่ใช่แม้แต่นกคำรามแต่เห็นได้ชัดว่าตอนนี้พวกมันอยู่ในป่าตอนที่แอชออกจากบ้านโปเกมอนและไปที่ลำธารยังมีเสียงนกร้องและกลิ่นหอมของดอกไม้อยู่ใกล้ๆแต่ฉันไม่รู้สึกเลยที่นี่ มันเงียบเกินไปมันไม่มีเหตุผลเลยเป็นไปได้ไหมว่ามีคนที่นี่กำลังจ้องมองเราอยู่จริงๆทั้ง3คนคือร็อกเก็ต เซเว่นไนซีโร่ดอนตั้งคำถามเป็นครั้งแรกแอชส่ายหัวเขาไม่คิดว่าเป็นทั้ง3คนของร็อกเก็ตเพราะทั้ง3คนไม่มีความกล้าขนาดนั้นทั้ง3คนของร็อกเก็ตกล้าได้กล้าเสียขนาดนี้ได้อย่างไรถ้าพวกเขารีบไปจริงๆพวกเขาจะไม่กลัวผู้คนจากแคปิตอลอไลแอนซ์หรือไม่ ทั้ง3คนของร็อกเก็ตทำสิ่งชั่วร้ายมากมายแม้ว่าเจสซี่และเจมจะอยู่ในอันดับท้ายสุดแต่พวกเขาก็ทำให้หลายคนขุ่นเคืองใจ เจมทำให้หลายคนไม่พอใจถ้าเขากล้าเข้าใกล้แคปิตอลอไลแอนซ์จะต้องมีโปเกมอนมาสเตอร์หลายคนไล่ตามเขาแน่ การประชุมระดับซิลเวอร์กำลังจะมาถึงและโปเกมอนมาสเตอร์ทั้งหมดจากแคปิตอลอไลแอนซ์ควรมารวมตัวกันที่นี่รวมถึงสิ่งที่ดอนและแอชพูดไว้ก่อนหน้านี้ค่ายฝึกอบรมพิเศษสำหรับโปเกมอนตราบใดที่คุณไปที่ค่ายฝึกอบรมคุณจะได้พบกับโปเกมอนมาสเตอร์มากมาย เหล่าโปเกมอนฝึกปรือพวกเขาทั้งหมดสามารถผ่านที่นี่ได้อาจกล่าวได้ว่านี่เป็นทางเดียวที่จะไปยังแคปิตอลอไลแอนซ์ อาจารย์ฝึกหัดของแคปิตอลอไลแอนซ์อยู่ที่นี่หรือไม่ทั้ง3คนของร็อกเก็ตไม่ควรอยู่ที่นี่ แต่ฉันเดาได้น่ากลัวกว่านั้นถ้าไม่ใช่เพราะร็อกเก็ตทั้ง3คนเจสซี่ก็คงไม่มาอยู่ที่นี่เป็นไปได้ไหมว่าโปเกมอนมาสเตอร์บางคนกำลังจับตามองเราอยู่ แอชรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยแต่ความคิดของเขาสมเหตุสมผลจริงๆเขาควรทำอย่างไรหากมีคนตกเป็นเป้าหมายจริงๆขณะที่พวกเขากำลังคุยกันมีกระแสน้ำวนขนาดใหญ่มากในท้องฟ้าของบ้านโปเกมอนและทั้งแอชและเซียวกังก็รู้สึกแย่มาก ทั้งสองวิ่งออกไปทันทีและทั้งเอสซีเทอร์และปิกาจูก็เข้าสู่สภาวะการแข่งขันการต่อสู้ที่จริงจังปิกาจูดูเหมือนจะสัมผัสได้ว่ามีบางอย่างผิดปกติพวกเขาไม่พบแอร์บาลูนที่คุ้นเคยเมื่อพวกเขาเห็นเตียงคนที่ปรากฏตัวไม่ใช่ทั้ง3คนของร็อกเก็ตก่อนหน้านี้เจมถูกพวกเขาดักไว้ดังนั้นคราวนี้เขาต้องหนีก่อนศูนย์ เมื่อเจมจากไปก่อนหน้านี้ไม่มีบอลลูนลมร้อนและบอลลูนลมร้อนของพวกเขาก็ถูกทำลายโดยพวกเราดังนั้นจึงไม่สามารถเป็นพวกเขาได้แอชได้คำนวณข้อเท็จจริงทั้งหมดแล้วหากเป็นร็อกเก็ตทั้ง3คนจะไม่สามารถซ่อมแอร์บาลูนของพวกเขาได้ง่ายๆ ใช่แล้วเราทำลาย hot air balloon ของทั้ง3คนของร็อกเก็ตพวกมันจะใช้เวลาครึ่งเดือนกว่าที่พวกมันจะเดินออกจาก Forest of Delusion มันจะเป็นของพวกมันได้อย่างไร นอกจากเจสซี่และเจมที่จะจ้องมองเด็กเหล่านี้แล้วดอนไม่เข้าใจเพราะความสามารถของพวกเขาก็อ่อนแอมากเช่นกัน 1.1 ใครต้องมาที่เราไปก่อนเลย2ชั่วโมงสนามซ้อมอยู่ไม่ไกล พื้นที่ฝึกฝนโปเกมอนเป็นเอกสิทธิ์สำหรับพวกเขาและต้องมีที่พักพิงของ Capital Alliance ที่นั่นตราบใดที่พวกเขาไปที่นั่นพวกเขาเป็นสมาชิกของ Silver Conference เหล่าโปเกมอนมาสเตอร์ของการประชุมระดับเงินสามารถได้รับการปกป้องและถ้าพวกเขาต่อสู้ที่นี่พวกเขาจะถูกโยนออกไปอย่างแน่นอนตอนที่375ริเริ่มโจมตี แอชต้องหาสถานที่ฝึกซ้อมของ Silver Conference ตอนนี้พวกเขาสามารถปกป้องปิกาจูและเอสซีเทอร์ได้แต่ไม่สามารถปกป้องโปเกมอนโปร่งใสได้เลย แน่นอนโปเกมอนโปร่งใสไม่กลัวและพวกมันไม่ได้ต่อสู้กับพวกมันแต่เพราะเขาตระหนักว่ามีอันตรายอยู่ ฉันรู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่โปเกมอนใสซื่อจะหักหลังเราแบบนี้ในตอนแรกเขามีความสัมพันธ์ที่ดีกับเราไม่ใช่เหรอ แอชรู้สึกตื่นเต้นเป็นประวัติการณ์ในปี 02 โชคดีที่เขารู้ว่าความจริงปรากฏขึ้นเมื่อเขารู้สึกท้อแท้ที่สุด ในขั้นต้นอารมณ์ของแอชเริ่มหวั่นไหวเขาคิดว่าโปเกมอนโปร่งใสเป็นโปเกมอนที่มีเอกลักษณ์ที่สุดซึ่งไม่สามารถทำให้เชื่องได้แต่เขาไม่คิดว่าเขาจะถือว่าตัวเองเป็นเพื่อนจริงๆเมื่อฉันพบโปเกมอนโปร่งใสครั้งแรกในบ้านโปเกมอนเพราะศาสตราจารย์บอกว่าเป็นไปไม่ได้ที่โปร่งใสจะปฏิบัติต่อทุกคนเป็นเพื่อนแม้แต่ในฐานะโปเกมอนเองก็เป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นเพื่อนกับโปเกมอนตัวใดก็ได้ คุณต้องไม่เชื่อในความโปร่งใสแต่เขาอาจทิ้งคุณไปได้ทุกเมื่อและมันจะไม่มีใครสังเกตเห็นเพราะคุณรู้มาตรการป้องกันของเขาแล้ว เทคนิคการป้องกันที่โปร่งใสนั้นชัดเจนสำหรับทุกคนคุณสมบัติของเขาสามารถทำให้เขาโปร่งใสดังนั้นเขาจึงสามารถหลบหนีได้โดยไม่มีใครสังเกตเห็นเซี่ยวกังถูกโปเกมอนโปร่งโยนทิ้งในช่วงเวลาที่อันตรายที่สุดแม้ว่าเขาจะกลับไปช่วยเซี่ยวกังในตอนท้ายแต่สิ่งนี้จะต้องลบไม่ออกเพื่อความโปร่งใสตอนนี้เมื่อเราอยู่ในช่วงเวลาที่อันตรายที่สุดเราได้รับสัญญาณเตือนและฉันตัดสินใจที่จะปฏิบัติต่อเขาในฐานะเพื่อน ดอนยังหัวเราะสัญญาณเตือนนี้ให้เวลาพวกเขาระวังตัวอย่างน้อยตอนนี้พวกเขาก็สามารถไปที่สนามฝึกซ้อมพิเศษได้แล้วแต่แอชก็ยังรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติหากโปเกมอนโปร่งใสเริ่มสั่นเมื่อ 2-3 วันก่อนพวกเขารู้สึกตัวแล้วหรือยัง กล่าวอีกในหนึ่งโปเกมอนมาสเตอร์ที่ซ่อนตัวอยู่ในความมืดได้จ้องมองพวกเขาเป็นเวลาหลายวันจุดประสงค์คืออะไร โปเกมอนมาสเตอร์คนนั้นแอบซุ่มอยู่ในความมืดเขาจ้องมาที่เรา 2-3 วันแล้วเหรอเขากำลังพยายามจะทำอะไรดอนยังกังวลเล็กน้อยเพราะเขาไม่รู้ว่าคนที่อยู่เบื้องหลังมีจุดประสงค์อะไรฉันก็เริ่มกลัวเหมือนกันแอชคิดว่าสิ่งนี้ไม่เป็นอันตรายเพราะเขาคิดว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ป้องกันผู้อื่นจากการปกป้องตัวเอง เขาไม่ได้เคลื่อนไหวนี่ไม่ใช่เรื่องโชคดีหรือดูเหมือนว่าเขาแค่อยากจะตามไปและเราไม่รู้ว่าจุดประสงค์ของเขาคืออะไร บุคคลลึกลับที่อยู่ข้างหลังไม่ได้เคลื่อนไหว ซึ่งน่าจะเป็นเรื่องโชคดีที่สุด ดังนั้นแอชจึงไม่คิดว่าจะมีปัญหาใดๆ คำอธิบายของแอชทำให้ดอนปลอดภัยชั่วคราวภาย790คาชูก็กังวลเช่นกันและเอสซีเทอร์ถึงกับอยากจะถอนตัวเมื่อใดก็ได้ แอชรั้งเฟยเทียนไว้ข้างหลังและบอกเขาว่าอย่าทำอะไรวุ่นวามเพราะเขาไม่รู้ว่าชายลึกลับคนนั้นคือใคร ถ้าเขาเป็นโปเกมอนมาสเตอร์เขาควรทำอย่างไร การเข้าร่วมการประชุมระดับเงินด้วยความแข็งแกร่งในปัจจุบันถือว่าไม่เต็มใจ หากคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งมากปรากฏตัวขึ้น พวกเขาควรรับมืออย่างไร ในตอนแรกพวกเขาไม่สามารถจัดการกับศัตรูที่ทรงพลังได้เลย ดังนั้นพวกเขาจึงได้รับการปกป้องขั้นพื้นฐานที่สุดในพันธมิตรเมืองหลวง พิคาชูต้องการริเริ่มที่จะโจมตีคนนั้น เพราะโปเกมอนโปร่งใสได้บอกตำแหน่งที่แน่นอนแก่พวกเขาแล้ว ตอนที่ 376 ใช้วิธีการปกป้องตนเอง แอชไม่ปล่อยให้พวกเขาทำได้แต่รอบุคคลลึกลับน่าจะรู้ว่าพวกเขาเปิดโปงการกระทำของพวกเขา รออีกหน่อยเถอะบุคคลลึกลับนี้น่าจะรู้ว่าเขาถูกเปิดโปงและเขาจะไม่สามารถหลบหนีได้อย่างแน่นอน เขาจะปรากฏตัวในไม่ช้า แอชไม่คิดว่าพวกเขาควรจะเป็นฝ่ายเริ่มโจมตี หากบุคคลลึกลับนี้ตั้งใจจะปรากฏตัวจริงๆ เขาจะไม่สามารถหลบหนีได้เลย หากฝ่ายตรงข้ามเป็นโปเกมอนมาสเตอร์จริงๆ พวกเขาจะหนีไม่ได้และโปเกมอนทั้งหมดที่อยู่ในมือจะถูกจับโดยพวกเขา เอสซีเทอร์ออกไปหาแชริซาร์ดก่อนไม่ว่าเจ้านี่จะอยู่ที่ไหนเจ้าต้องเอามันกลับมาให้ได้ แอชสั่งเอสซีเทอร์เพราะมีเพียงแชริซาร์ดเท่านั้นที่สามารถกลับมาได้เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการโจมตีในขณะนี้ บางทีอาจจะเป็นบุคคลลึกลับในความมืด ตราบใดที่พวกเขาเห็นแชริซาร์ดพวกเขาจะพิจารณาว่าจะดำเนินการหรือไม่ แอชอยากรู้จริงๆว่าบุคคลลึกลับนี้คือใคร เอสซีเทอร์บินออกไปทันทีแต่คนลึกลับในความมืดไม่รู้ว่าพวกเขาต้องการทำอะไร ดังนั้นพวกเขาจึงออกมา ทำไมคุณถึงอยากให้เอสซีเทอร์ออกไป คุณรู้ไหมว่าช่วงนี้มีโปเกมอนหายไปหลายตัว คุณจะปล่อยเขาไปได้อย่างไร ในที่สุดคนลึกลับในความมืดก็ออกมา และสิ่งที่ทำให้พวกเขาประหลาดใจก็คือปีนี้เป็นมาบะซากุระที่พวกเขาเคยเห็นมาก่อน อีกคนปรากฏตัวถัดจากซากุระมายะคนนี้เป็นต้นตอที่อาจารย์โอ๊คเคยกล่าวถึง ดูเหมือนว่าทั้งคู่จะมา คุณคือมาบะซากุระใช่ไหม ทำไมคุณยังตามเรามาตอนนี้ เพราะแอชบอกว่าคุณเป็นเพื่อนของเรา ดังนั้นฉันจะเชื่อคุณชั่วคราว แต่สุดท้ายเมื่อพวกเขาออกจากบ้านโปเกมอนและห้องทดลอง พวกเขาก็ไม่ได้บอกมาบะซากุระเลย เพราะพวกเขาไม่เชื่อคนคนนี้เลย แม้ว่าจะมีการกล่าวว่ามาบะซากุระมาที่มิตตี้ฟอเรสต์เพื่อตามหาโปเกมอนที่หายไป แต่ใครจะรู้ว่าสิ่งที่พวกเขาพูดนั้นเป็นเรื่องโกหกหรือไม่ พวกเขาตัดสินใจออกไปก่อน แอชฉันไม่ได้คาดหวังว่าคุณจะสงสัยฉัน แต่คุณก็แอบสงสัยเกี่ยวกับที่อยู่ของฉันด้วย แต่ตอนนี้ฉันพบอาจารย์ของฉันแล้ว เกนซาโกะกลายเป็นอาจารย์ของมาบะซากุระโดยไม่คาดคิด แอชรู้สึกแปลกใจและประหลาดใจเล็กน้อย ถ้าอย่างนั้นบอกฉันสิ เพราะคุณเป็นเพื่อนฉันฉันเลยต้องถามว่าคุณจับโปเกมอนที่หายไปได้หรือเปล่า แอชต้องถามให้ชัดเจนเขาไม่ต้องการให้ปิกาจูกับบัลบาซอร์ถูกพวกมันฆ่าตายในที่สุด แชริซาร์ดสามารถป้องกันตัวเองได้และทั้งเอเซปเชลและเอสซีเทอร์ต่างก็มีคุณสมบัติในการโจมตีที่ทรงพลังมาก ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องกลัวคนที่ถูกจับเหล่านี้ โปเกมอนโปร่งใสควรเป็นเป้าหมายสูงสุด แอชค่อยๆซ่อนโปเกมอนโปร่งใสแต่ถูกชายลึกลับเห็น ไม่จำเป็นต้องซ่อนมันอีกต่อไปเรามาที่นี่เพื่อดูโปเกมอนคุณยังปล่อยให้เขา หลี่หวังเจ้า ออกจากป่าแห่งความสับสนคุณรู้จักเทียนเซี่ยไหม มินาโมโตะกังวลอย่างมากและมองไปที่โปเกมอนโปร่งใสแต่โปเกมอนโปร่งใสไม่ตอบสนองในเวลานี้และมันก็ไม่สั่นด้วย คุณหมายความว่ายังไงโปเกมอนโปร่งใสเกี่ยวอะไรกับคุณ หากคุณต้องการจับมันและขายมันความแตกต่างระหว่างคุณกับร็อกเก็ตทั้ง3คนคืออะไร แอชและเซี่ยวแกงลุกขึ้นยืนพวกเขาต้องการปกป้องโปเกมอนโปร่งใส ตอนที่ 377 พลังระเบิดทันที มินาโตะซาโกะชำเลืองมองซากุระมาฮาดูเหมือนว่าแอชและเซียวกังจะเข้าใจบางอย่างผิด เพราะพวกเขาไม่ได้มาที่นี่เพื่อจับโปเกมอนโปร่งใส คุณไม่อธิบายให้พวกเขาฟังก่อนเหรอ เข้าใจผิดแบบนี้ได้ยังไงเราจะจับโปเกมอนโปร่งใสได้ยังไง ยูอันซาโกะดูงงงวยและทั้งแอชและเซียวกังต่างก็ประหลาดใจเป็นไปได้ไหมว่าการคาดเดาก่อนหน้านี้ของพวกเขาผิดทั้งหมด สองคนนี้เป็นคนดีจริงหรือ เธอมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเป็นไปได้ไง เพราะซากุระมาฮาบอกไว้ตอนแรกว่าจะมาสืบโปเกมอนที่หายไป แต่โปเกมอนรอบตัวกลับไม่มีเลยสักตัว แน่นอนว่าดอนไม่เชื่อเขาทำให้สควอเทิลและปิกาจูพร้อมที่จะป้องกันเพราะมีโอกาสมากที่พวกเขาจะจับดิจิมอน แอชมีโปเกบอลอยู่ในมือมากมาย พวกเขาจะต้องจับตามอง 343 ลูกอย่างแน่นอน และตามข้อมูลของโปเกมอนโปร่งใส เจ้าสองตัวนี้ติดตามพวกเขามาหลายวันแล้ว ถ้าพวกเขาถูกจับในบ้านโปเกมอนเมื่อ2วันก่อน ทำไมพวกเขาสองคนไม่ทำล่ะ คุณเฝ้ามองเราเมื่อ2วันก่อน แต่คุณไม่ได้ทำอะไรเลยมาหลายวันแล้ว คุณรอแชริศาสตร์อยู่หรือเปล่า แอชเล็กน้อย หากมาบ้าซากุระกลายเป็นตัวแทนจำหน่ายในดิจิมอนจริงๆ เขาและยูอันซาโกะควรจะร่วมมือกันเพื่อแชริศาสตร์และโปเกมอนโปร่งใสในขณะนี้ บางทีพวกเขาอาจอยู่กับวงร็อกเก็ตทั้ง3คนเจสซี่เปิดเผยตำแหน่งของเราเจมและพวกเขาควรร่วมมือกัน ทั้งหมดนี้มีเหตุผล ดอนคาดเดาอีกครั้งและเกนซาโกะก็ยิ่งสับสนมากขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งฟังเขาไม่เคยคิดที่จะทำร้ายโปเกมอนที่น่ารักเหล่านี้เลย พิคาชูพร้อมที่จะโจมตีอย่างรวดเร็ว และสายฟ้าก็ปล่อยออกมาในเสี้ยววินาทีเท่านั้น ในเวลานี้สควอเทิลได้เตรียมเปลือกแข็งไว้ไม่ว่าพวกเขาจะโจมตีแบบไหนพวกเขาก็ต้านทานมันได้ ทั้งเอสเซปเชลและบุนบาซอต่างพยายามอย่างดีที่สุดในเวลาเดียวกัน และการต่อสู้กับพวกหัวไม้อย่างร็อกเก็ตไทรโอก็ต้องทำให้สำเร็จ เดี๋ยวก่อนนี้เพื่ออะไร คุณกำลังทำอะไรเรา อาเซฟ เป็นเพื่อนกันเป็นไปไม่ได้ที่จะทำร้ายคุณ ยูอันซาโกะเป็นกังวลเล็กน้อย หากโปเกมอนทุกตัวยิงใส่พวกมันตอนนี้พวกมันจะผ่านพ้นไม่ได้แล้ว คำพูดเหล่านี้จริงใจ เซียวกังยังคงละสายตาจากความระมัดระวังไม่ได้ แอชชำเลืองมองไปที่มหาซากุระแต่เขาก็ขมวดคิ้วมองตัวเอง แอชครั้งสุดท้ายที่ฉันเข้าร่วมการแข่งขันทางธุรกิจกับคุณ คุณเคยบอกแล้วไม่ใช่หรือว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คุณจะเชื่อใจฉันในสนามรบหรือไม่ แต่ทำไมตอนนี้คุณไม่เชื่อฉันล่ะ ครูและฉันอยู่ที่นี่เพื่อปกป้องโปเกมอนโปร่งใส และเราไม่สนใจแชริศาสตร์เลย ไม่ใช่ว่าคุณไม่รู้ตอนที่ฉันพบคุณครั้งแรกคุณพาชาริศาสตร์มาที่สนามรบ ถ้าฉันสนใจในตัวชาริศาสตร์จริงๆแล้วทำไมฉันถึงมาหาคุณตอนนี้ หลังจากที่มาบ้าซากุระอธิบายอีกครั้งยูอันซาโกะก็สงบลง เพราะมาบ้าซากุระรู้จักแอชและแชริศาสตร์ตั้งแต่แรก เมื่อเร็วๆนี้พวกเขาไปที่เบวิชชิงฟอเรสต์เพื่อไม่พบหัวของแชริศาสตร์แต่เพราะพวกเขารู้ว่าโปเกมอนโปร่งใสปรากฏขึ้นในป่า ดังนั้นพวกเขาจึงไปที่นั่น ตอนที่ 378 การโต้กลับของอิเล็กทาบัส แต่ฉันไม่คาดคิดว่าจะได้พบกับศาสตราจารย์โอ๊คจากนั้นฉันก็ได้พบกับแอชและคนอื่นๆ ดูเหมือนว่าโปเกมอนมาสเตอร์ที่กู้คืนโปเกมอนโปร่งใสได้คือแอชซึ่งทำให้เขารู้สึกปลื้มใจมาก ฉันบอกครูว่าไม่ต้องกังวลเรื่องความปลอดภัยของโปเกมอนโปร่งใส เพราะฉันไว้ใจเพื่อนได้ แต่ตอนนี้เธอไม่เชื่อฉันแล้ว เรื่องนี้ทำให้มาบะซากุระกังวลเล็กน้อย เขาไม่รู้ว่าทำไมแอชถึงไม่อยากเชื่อเครื่องหมายตัวหนอน ตัวเองในตอนนี้เมื่อเห็นการแสดงออกที่จริงใจของซากุระมาบะ ดอนก็หยุดเช่นกันเป็นไปได้ไหมว่าแอชกับเขาเป็นเพื่อนที่ดีจริงๆ แอชเธออยากเชื่อใจเขาจริงๆเหรอ ถ้าเธอทำฉันจะเอาสควอเติลกลับมา รุ่งอรุณแค่อยากฟังคำตอบของแอช พวกเขาไม่สามารถบอกได้ว่าเกิดอะไรขึ้นในตอนนี้ และพวกเขาทำได้เพียงมองดูวิจารณญาณและการตัดสินใจของแอชเท่านั้น อธิบายให้ชัดเจนดีกว่าฉันไม่เคยเห็นทรายแหล่งนี้มาก่อน และอาจารย์โอ๊คก็บอกไปแล้วว่าเขามีรอยดอกบัว เครื่องหมายรูปดอกบัวนี้คือกลุ่มที่ขายโปเกมอน ดังนั้นคุณควรอธิบายให้ฉันฟัง แอชยังคงถามเขาหยวนซาจือมองไปที่ป้ายในกระเป๋าของเขา มีดอกบัวพิมพ์อยู่บนป้ายพลาสติกจริงๆและมีพระอาทิตย์อยู่บนดอกบัว เครื่องหมายดังกล่าวเป็นเครื่องหมายเริ่มต้นของการประชุมระดับเงินและค่อนข้างคล้ายกับเครื่องหมายขององค์กรค้ามนุษย์ ระบบรักษาความปลอดภัยของ Capital Alliance นั้นเข้มงวดมากจะมีพวกค้ามนุษย์ได้ยังไง พวกเขาควรจะหลงผิดในขณะนี้นี่คุณกำลังพูดถึงอะไรกันแน่นี่ไม่ใช่เครื่องหมายการค้ามนุษย์แต่เป็นบัตรเข้าชมการประชุมระดับเงิน เมื่อคุณไปที่ฐานฝึกดิจิมอนที่นั่นคุณควรจะได้หนึ่งในตราเหล่านี้ และโปเกมอนของมินาโมโตะซาโกะและมาบะซากุระไม่ได้หายไปแต่เป็นเพราะพวกมันทั้งหมดอยู่ในฐานฝึก มาบะซากุระกังวลมากเกี่ยวกับความปลอดภัยของโปเกมอนโปร่งใสดังนั้นเธอจึงมาที่นี่เพื่อตามหามันและจากนั้นก็ได้พบกับแอช ทั้งปิกาจูและสควอเทิลค่อยๆคลายความระมัดระวังลงและดูเหมือนพวกมันจะค่อยๆเชื่อในซากุระมาฮาเมื่อเห็นว่าแอชไม่ได้ตั้งใจให้พวกเขาเคลื่อนไหวเอเซปเชิลก็สงบลงเช่นกันดูเหมือนว่าพวกเขาจะได้พบเพื่อนมากมายเมื่อพวกเขาไปที่พันธมิตรใกล้กับเมืองหลวงในครั้งนี้ศูนย์ขอดอกไม้ มาบ้าซากุระบอกแอชว่าไม่ใช่แค่เขาแต่รวมถึงยูอันซาโกะและเพื่อนๆอีกหลายคนมาที่การประชุม Silver Conference เพื่อนหลายคนที่เราเคยพบมาก่อนก็มาเช่นกันแน่นอนว่ามีทั้งคนดีและคนไม่ดีเพื่อปกป้องโปเกมอนโปร่งใสเราทำได้แค่สร้างพันธมิตร หลังจากที่พวกเขาก่อตั้งพันธมิตรแล้วพวกเขาจะสามารถจัดการกับคนเลวทั้งหมดใน Capital Alliance ได้บางคนที่เข้าร่วมการประชุมระดับเงินต้องการต่อสู้เพื่ออันดับที่ดีขึ้นในขณะที่บางคนต้องการจับลูกโปเกมอนให้มากขึ้นโปเกมอนเหล่านี้มีมูลค่ามหาศาลหากคุณขายมันโดยเฉพาะพันธุ์ที่หายากอย่างแชริซาร์ดและตัวที่หายากที่สุดคือโปเกมอนโปร่งใส ตอนแรกฉันกังวลว่ามันเป็นทางเลือกที่ฉลาดมากสำหรับโปเกมอนที่จะเข้าร่วมการแข่งขันอย่างโปร่งใสเหมือนคุณหรือไม่เพราะหลายคนกำลังมองหาเขา มาบะซากุระมองแอชอย่างเป็นกังวลแต่สิ่งที่แอชพูดก่อนหน้านี้ทำให้เขารู้สึกสมเหตุสมผลมากเป็นไปไม่ได้ที่โปเกมอนโปร่งใสจะซ่อนตัวอยู่ในป่าตลอดชีวิตตอนที่379นายท่านคนเดียว อันตรายที่พบครั้งนี้น่าจะเป็นการฝึกของเขาสิ่งที่แอชพูดทำให้มาบ้าซากุระและยูอันซาโกะประทับใจโปเกมอนโปร่งใสต้องการการฝึกอบรมและวิธีการฝึกฝนที่แตกต่างกันสามารถให้พลังที่แตกต่างกันได้การทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้นเขาจะไม่กลัวองค์กรอย่าง Rocket Trio ไม่ว่าเจมและเจสซี่จะมาจับเขาด้วยวิธีใดเขาก็จะสามารถหลบหนีได้เหมือนแชริซาร์ด453อะไรทำให้คุณเปลี่ยนใจถ้าไม่ต้องการให้โปเกมอนโปร่งใสออกจากป่าบอกฉันว่าไม่แต่แรกได้ไหม เมื่อแอชได้พบกับซากุระเขาไม่ได้ยินคำอธิบายใดๆจากเขาถ้าซากุระไม่อธิบายเขาจะรู้ได้ยังไงว่าเป็นของเขาเอง โปเกมอนโปร่งใสถูกพวกเขานำออกไปในเวลานั้นและศาสตราจารย์โอ๊คยังกล่าวในเวลานั้นว่าโปเกมอนโปร่งใสต้องได้รับการปกป้องก่อนที่จะไปที่ Capital Alliance โปเกมอนโปร่งใสจะปลอดภัยชั่วคราวจนกว่าจะได้รับตั๋วเข้าร่วมการประชุมระดับเงิน แต่ถ้าคุณต้องการให้โปเกมอนโปร่งใสเข้ามาพวกมันคือโปเกมอนที่ดึงดูดความสนใจอย่างมากตลอดการประชุมซิลเวอร์และพวกมันจะดึงดูดความสนใจทันทีที่ปรากฏ การดำรงอยู่ของความโปร่งใสตกเป็นเป้าของการวิจารณ์ของสาธารณชนถ้าแอชไม่มีความสามารถในการปกป้องโปเกมอนโปร่งใสมันจะเป็นอันตรายในเวลานั้น ศาสตราจารย์โอ๊คพูดถูกฉันไม่ได้ไปหาศาสตราจารย์โอ๊คแต่ความกังวลของชายชราคนนี้มีประโยชน์มากดังนั้นเขาจึงต้องการรักษาความโปร่งใสในบ้านโปเกมอนด้วย แต่ฉันคิดว่าคำพูดของแอชถูกต้องมากกว่าเป็นไปไม่ได้ที่โปเกมอนโปร่งใสจะซ่อนตัวอยู่ในความมืดตลอดชีวิตดังนั้นจึงไม่ยุติธรรมสำหรับเขายูอันซาโกะถอนหายใจโปเกมอนโปร่งใสดูเหมือนจะเต็มใจอย่างยิ่งที่จะติดต่อกับยูอันซาโกะและเริ่มวิ่งบนไหล่ของเขาปกติปิกาจูจะเกาะไหล่แอชแบบนี้อยู่แล้วรุ่งอรุณและเสี่ยวกังพังงะเมื่อเห็นฉากนี้ ท้ายที่สุดแล้วพวกเขามักจะมองไม่เห็นโปเกมอนที่โปร่งใสข้างในถ้าเขาไม่มีความสุขจริงๆเขาก็จะหายไป เป็นไปไม่ได้ที่จะมีบุคลิกเหมือนกับบุนบาซอและสควอเทิลเป็นไปได้ไหมว่าเกนซาโกะเป็นเพื่อนของโปเกมอนโปร่งใส คุณทำได้อย่างไร ความโปร่งใสเป็นผู้ชายที่มีเล่ห์เหลี่ยมมาก ถ้าไม่ใช่เพราะคุณเขาคงคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะเข้ากับมนุษย์แบบนี้ ดอนพบว่ามันน่าสนใจนิดหน่อยเพราะพวกเขาไม่เคยเห็นโปเกมอนที่โปร่งใสแบบนี้มาก่อน ดูเหมือนว่าหยวนซาโกะจะฝึกได้ดีที่สุด คุณมาที่นี่เพื่อช่วยเราฝึกโปเกมอนโปร่งใสหรือไม่ แอชถามคำถามแต่มินาโมโตะส่ายหัวและเขาถอนหายใจอย่างเสียใจหลังจากข่าวนี้เขารู้สึกสับสนในป่าไม่หยุดเดิมทีอยากได้โปเกมอนโปร่งใสนี้ แต่น่าเสียดายที่ก่อนหน้านี้โปเกมอนโปร่งใสจำเจ้านายของมันได้แล้ว และเขาถือว่าแอชเป็นเจ้านายของมันแล้ว ฉันฝึกเขาไม่ได้เขาไม่รู้จักฉันในฐานะเจ้านายของเขา เขารู้จักแต่แอชเป็นเจ้านายของเขา ตอนนี้เขายินดีที่จะจำพวกคุณ10 คนได้แล้ว มาบะซากุระรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยกับคำพูดของมินาโกะ เป็นไปได้ไหมว่าตอนนี้เอลโปร่งใส 5.8 ยอมรับว่าแอชเป็น master เพียงคนเดียวจริงๆ แต่ตอนนี้ไม่ใช่ปิกาจูและสควอเทิลที่ประหลาดใจที่สุด แอชต่างหากที่ประหลาดใจที่สุด โปเกมอนโปร่งใสตัวนี้มักมีความคิดเห็นแย่ๆเกี่ยวกับแอชกับเขาเป็นครั้งคราว เป็นไปได้อย่างไรที่คิดว่าเขาเป็นเจ้านายเพียงคนเดียว หยวนซาโกะทำผิดหรือเปล่า ตอนที่ 380 ไม่ประนีประนอม มินาโมโตะหัวเราะดูเหมือนว่าแม้แต่แอชก็ไม่สามารถเข้าใจสภาพการแข่งขันโปเกมอนโปร่งใสในปัจจุบันได้ เป็นเรื่องปกติที่คุณจะสับสนในตอนนี้ เพราะสภาพการแข่งขันของการจัดการที่โปร่งใสไม่ดี และเขาจะไม่ยอมรับปรมาจารย์ง่ายๆแบบนี้ มันไม่ง่ายเลยที่โปเกมอนโปร่งใสจะจดจำ master ได้ ดังนั้นแม้ว่าเขาจะจำแอชได้แล้ว แต่เขาก็จะไม่ประนีประนอมง่ายๆ ต่อไป พวกเขาต้องทำการฝึกอย่างไร้จุดหมาย แล้วปล่อยให้พวกเขาวิ่งเล่นกับโปเกมอนโปร่งใสที่ระดับ 02 ที่ง่ายกว่า ฉันอยากให้เขาฝึกกับปิกาจู แต่ฉันไม่เคยคิดมาก่อนว่าพวกเขาสองคนไม่มีความเข้าใจโดยปริยายเลย และพวกเขาก็ปฏิเสธกันและกันตลอดเวลา แอชรู้สึกงุนงงเล็กน้อย ถ้าเกนซาโกะสามารถฝึกโปเกมอนโปร่งใสได้จริงๆ คุณช่วยบอกวิธีที่ปฏิบัติมากกว่านี้ให้เขาฟังได้ไหม มินาโตะส่ายหัวเขาคิดว่าโปเกมอนโปร่งใสที่แอชฝึกฝนนั้นไม่โหดร้ายพอ และเขาก็รักปิกาจูและโปเกมอนโปร่งใสมากเกินไป ถ้าคุณไม่สามารถฝึกโปเกมอนโปร่งใสได้ ก็พูดได้อย่างเดียวว่าคุณไม่ได้ยกระดับการฝึกให้กับพวกมัน มันจะดีกว่าถ้าคุณเต็มใจที่จะเพิ่มความแข็งแกร่งของคุณ แอชไม่เข้าใจความหมายเหล่านี้ของยูอันซาซี่จริงๆ พวกเขาต้องเสริมการฝึกตอนนี้หรือไม่ ด้านหน้าคือสนามฝึกซ้อมพิเศษสำหรับการประชุมระดับเงิน หากคุณไปที่นั่นคุณจะได้รับตั๋วและมีสิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขัน แต่ปัญหาคือความปลอดภัยของโปเกมอนโปร่งใส ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงติดตามคุณ เราแค่ต้องการปกป้องโปร่งใสอย่างลับๆ ยูอันซาโกะไม่ใช่ผู้ค้ามนุษย์ที่ลักพาตัวโปเกมอน เขาเพียงต้องการปกป้องโปเกมอนที่โปร่งใส ปิกาจูและเอเซปเชิลกำลังเล่นอยู่ในเวลานี้เนื่องจากอยู่ไม่ไกลจากเมืองหลวงอไลแอนและโปเกมอนที่อยู่ใกล้เคียงก็มีความกระตือรือร้นมาก สิ่งนี้ทำให้สควอเทิลเป็นคำใบ้ทางจิตวิทยาที่ทรงพลังมาก เพราะพวกเขาทุกคนต้องการพิสูจน์ความแข็งแกร่งของตนเองและเข้าสู่สนามรบทุกที่ทุกเวลา สควอเทิลคุณตื่นเต้นอะไรขนาดนั้น คุณยังไม่เคยเข้าร่วมการประชุมระดับซิลเวอร์และแคปิตอลอไลแอนก็อยู่ไกลจากเราดังนั้นอย่าทำอย่างนั้น ทั้งสควอเทิลและเอเซปเชิลดูเหมือนจะมีความสุขมากเพราะในที่สุดพวกเขาก็สามารถเล่นเกมได้ ตราบใดที่พวกเขาไปที่สนามฝึกซ้อมมืออาชีพ พวกเขาสามารถอุ่นเครื่องก่อนได้ แม้ว่าดอนจะพูดคำเหล่านี้แต่แอชก็เกลี้ยกล่อมเอเซปเชิลด้วย แต่สควอเทิลและเอเซปเชิลก็ยังกระโดดและวิ่ง แอชหมดหนทางจริงๆ โปเกมอนเหล่านี้เหมือนเด็กๆราวกับว่าพวกเขาได้พบกับการประชุมกีฬา และตอนนี้พวกเขาตื่นเต้นและอยากเล่นมาก ในที่สุดเจ้าก็ไว้ใจข้าได้เพื่อนเอ๋ยข้าจะไม่โกหกเจ้าเมื่อก่อนเจ้ากล้ามอบชีวิตให้ข้า แต่ตอนนี้ทำไม่ได้แล้ว มาบะซากุระงงเล็กน้อยแอชเคยเป็นเพื่อนที่ดีกับเขามาก่อน ทำไมตอนนี้เธอถึงไม่เชื่อในตัวเอง ไม่ใช่ว่าฉันไม่อยากเชื่อคุณเพียงแต่ว่าก่อนหน้านี้สิ่งต่างๆพิเศษเกินไปและฉันจะเชื่อคุณต่อจากนี้ไป แอชรู้สึกเสียใจเล็กน้อย แต่เขาก็กังวลว่าไม่มีโปเกมอนอยู่รอบๆซากุระซากุระแล้วเกิดอะไรขึ้น ทำไมคุณถึงไม่มีโปเกมอนอยู่รอบๆมีอะไรผิดปกติจริงๆเหรอ แอชมองไปที่ซากุระมายะด้วยความสงสัย หากซากุระส่ายหน้าไม่ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ซากุระยังคงดูกังวลมาก